นั่งให้เป็นฌานให้เป็นสมาธิให้ได้ ว่าละตามลำดับ ลำดับของการละละอะไรละกามคุณละรูปเสียงกลิ่นรสมาสู่ฌาน ละฌานไปสู่วิปัสสนา ไปสู่มรรค ไปสู่อริยมรรค ไปสู่โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล ละโสดาปัตติมรรคโสดาไปสู่อนาคามีขึ้นไปเรื่อยแล้วสกิทาคาอนาคาจนถึงพระอรหันต์ละเป็นชั้นเป็นชั้นไป ละเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นไปนั่นแหละ ทีแรกละกามคุณห้ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะไปอยู่กับฌาน แล้วก็พิจารณาเห็นโทษของกามคุณห้า ว่ามีคุณแต่มีโทษ รูปก็มีคุณเสียงก็มีคุณกลิ่นก็มีคุณรสก็มีคุณ แต่มันมีโทษหลายกว่า คุณก็มีแต่โทษมันหลายกว่า เห็นโทษของร่างของกายแหละ รูปเสียงกลิ่นรสตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาก็มีคุณหูก็มีคุณจมูกก็มีคุณลิ้นก็มีคุณกายก็มีคุณ แต่ว่ามันมีโทษหลายกว่า โทษของมันมากมายก่ายกอง ตาก็ให้ไม่เห็นเท่าไหร่ว่าดีเท่าไหร่ มันก็ทุกข์คือเก่า เอาเอาอะไรสวยๆให้มันดูดูเท่าไหร่ก็ทุกข์คือเก่า มันพ่อบ่เป็น อันทุกข์ก็ทุกข์เพราะตานี่แหละถือว่าทุกข์มันมากกว่าละสิบัดนี้เห็นหยังก็อยากได้เห็นอะไรก็คักเห็นนี่ก็คัก เดี๋ยวดีก็อยากได้แนวบ่ดี เห็นหยังก็คัดหูคัดตาคินหูคินตาก็แล้ว ไอ้ส่วนที่ไม่พอใจก็มีส่วนที่พอใจก็มี เห็นแล้วพอใจก็ทุกข์ไม่พอใจก็ทุกข์ มันจะให้ความสุขก็นิดหน่อยแต่ว่าทุกข์ตลอดเวลาเลยทุกข์เพราะตา ทุกข์เพราะหู คนมันทุกข์เพราะอะไรทำไมทุกข์เพราะตาเพราะหูนี่สิตายเพราะน้ำตาน้ำหูนี่แหละ ไปอยู่ภาษาเพราะว่าญาณผี ย่านกันตามันเห็นนี่แหละบ่ถึงกลัวผีก็ดีถ้าตาบ่เห็นว่าสิย่านบ่ผีซะ ก็เพราะหูนี่แหละว่าสิได้ยินเสียงผีว่าก็กลัวขึ้นมาละสิปาฏิหาริย์ มันมีทั้งคุณมีทั้งโทษอยู่ในตัวของมัน คนมันมองไม่เห็นสิบัดนี้มันมองเห็นแต่คุณโทษมันมองไม่เห็นสิอันนี้แหละมันมองแง่เดียว ทีนี้มองมัน ทั้งแง่คุณแง่โทษมองให้มันเห็น เห็นโทษของกามตาหูจมูกลิ้นกาย ให้เห็นโทษของมัน เห็นคุณด้วยเห็นโทษด้วยโทษมันก็มีมากมาย รักก็เพราะตาชังก็เพราะตารักก็ทุกข์ชังก็ทุกข์คนเป็นบ้าผู้เบื่อดิมันก็เพราะรักกับชังแล้วจะมีอะไรล่ะ มันเพราะตานี่ไม่ใช่เหลือดิที่มันเห็นนะมันว่าสวยมันว่างามมันก็แย่งกันละบัดนี้ ชอบก็แย่งกันแต่ที่ไม่ชอบก็วิ่งหนีกันแล้วสิบัดนี้ฮะ มันเห็นแล้วไม่ได้ญาติ จะขี้เดียดรังเกียจกันแล้วบัดนี้ฮะมันเห็นที่ตาบ่เห็นหูบ่ได้ยินก็บดแล้วบัดนี้ฮะ มันก็บ่ย่านเลยผีล่ะมันสิย่านบ่ผี หูกระดวกตากระบอดแล้วก็เบิดเลยย่านผีบ่ย่านหยังล่ะ ผีมันสิเห็นได้ใส่สบายดามันสิหลอกแนวใดหลอกจังไดมันสิหลอกได้บ่คนตาบอดแหละ เข้าใจไหมล่ะมันกลัวขึ้นมาก็เพราะตามันเห็นนี่แล้วดิตาบ่เห็นมันสิย่านบ่หูก็บ่ได้ยิน ห้องใส่ก็เสยผีก็ดีมึงสิห้องมึงสิข้างก็อย่าหัวมึงละเสยอยู่ห่ะมันบ่ย่านล่ะเข้าใจไหมล่ะเพราะตากับหูนี่แหละพาเป็นต้นเหตุแต่ทุกข์ก็เพราะอันนี้สุข ก็เพราะอันนี้แต่มันชอบก็ไม่ชอบมันก็ทุกข์หมดละชอบก็ทุกข์ไม่ชอบก็ทุกข์เพราะตาเพราะหูเพราะจมูก มันเป็นอย่างนั้นล่ะสิ ตาหูจมูกลิ้นกาย สิ่งเหล่านี้แหละไปทำให้เราทุกข์นะ ตาก็ให้ทุกข์หูก็ให้ทุกข์จมูกให้ทุกข์ลิ้นให้ทุกข์กายให้ทุกข์ ทุกข์เกิดเพราะเหตุนี้ไม่ใช่ทุกข์เกิดเพราะอะไรเพราะตาเพราะหูเพราะจมูกเพราะลิ้นเพราะกายเพราะใจ เรียกว่าร่างกายนี้ก็คือการอะไรให้กินเท่าไหร่มันก็แก่ก็เท่า ให้ดมอะไรมันก็ทุกข์คือเก่าหอมก็ทุกข์ เหม็นก็ทุกข์ ปากนี่ให้กินเท่าไหร่มันก็ว่าไม่ดีแล้วเออมันก็อยากกินแซ่บเต็กหนาแซ่บซ้ำดีก็บ่พออยากแซ่บกว่านี้อีกครับ มันพอเป็นไหมละตาหูจมูกลิ้นกายใจกามคุณห้าพอเป็นไหม สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งอะไรที่มันชอบมันก็โอ้ยอยากได้ดีกว่านั้นอีกดีกว่านั้นอีก เพราะติดสัมผัสแล้ว ติดผัวติดเมียมันติดสัมผัสที่ ได้เศร้าเบี้ยกับบ่พ่อได้ลอยเบี้ยกับบ่พ่อเลยผู้ชายผู้หญิงก็ได้ลอยผัวก็ไม่พอพ่อเลยเพราะอันนี้แล้วมันติดสัมผัสแล้วมันพอเป็นไหมล่ะแต่ว่ากามทั้งหลายมันพอไม่เป็นละมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลย กามนั่นพอไม่เป็นด้วยทุกข์ด้วย มันจะพอเป็นเหลือตาเห็นรูปสวยเท่าไหร่ก็พอไม่เป็นอยากได้เห็นเยอะๆเสียงก็เพราะเท่าไหร่ก็พอไม่เป็นนะถ้าฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีก็ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบชอบก็ไม่ชอบก็ทุกข์หมด ฝ่ายชอบก็แสวงหาอยากได้เกิดความอยากขึ้นมาอยากก็หาละบริหาร หาก็รักษาละหาก็ทุกข์รักษาก็ทุกข์มันไม่หามันหายไปก็ทุกข์อีก แล้วละสิมันจะมีอะไรละโลกก็ดีนะ มันมีอยู่เท่านี้นะ มีอะไรมีอยู่เท่านี้ละโลกอันนี้โลกมีอยู่เท่านี้จะมีอะไรอีกโลกอันนี้นะเข้าใจไหม ประเทศอย่างนั้นละสิกายร่างกายนี่ก็กินอะไรเข้าไปเท่าไหร่ก็ไปรักษาไปอยู่แต่ว่าตาหูจมูกลิ้นกาย รักษามันเท่าไหร่ให้กินดีเท่าไหร่มันก็แก่ก็เฒ่าหนังก็เหี่ยวเขียวก็หักผมก็งอกให้กินดีไปได้หลังก็ค่อมจะมีอะไรล่ะ ตาก็บอดหูก็หนวกให้กินดีเท่าไหร่มันก็ค่อมลงค่อมลงมันมีแต่มันจะตาย มันก็แก่สุดท้ายก็เจ็บให้กินดีเท่าไหร่ก็เจ็บคือเก่าก็ปวดคือเก่าก็ป่วยคือเก่าก็โซ่คือเก่า ให้กินดีเท่าไหร่มันก็ตายเท่าเก่าอย่างว่ารักษามันเท่าไหร่สิ่งเหล่านี้มันก็ไม่อยู่ตาก็รักษาไม่อยู่หูก็รักษาไม่อยู่จมูกก็รักษาไม่อยู่ ปากก็รักษาบ่อยู่เขียวก็หักเลยตาก็ฝ้าก็ฟางก็บอดก็หนวกหูก็หนวก ตาก็บอดหูก็หนวก จมูกก็แวมันก็ตันแล้วบ่ได้กินหยังแล้วเอาไปเอามาก็เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นโซ่รีดก็ไปไงล่ะแข้วก็หัก กินอะไรก็ไม่อร่อยรักษามันดีเท่าไหร่ก็เท่าเก่ามันไม่มีอะไรดีเลยดีร่างกายนี่ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าเห็นสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์มันมีแต่โทษมีแต่โทษให้เห็นโทษของมันนั่นแหละ ขั้นต้นเห็นโทษของสิ่งเหล่านี้จึงจากหนีจากสิ่งเหล่านี้ไปเข้าฌานอยู่เสียแล้วบัดนี้บ่อยาก มันเป็นไงมันเบื่อร่างกายดีแล้ว ก็อย่าเข้าสมาธิเข้าฌานอยู่เสียถ้ามันไม่เบื่อมันก็ว่าบำรุงบำเรอแต่ร่างกายนี่แหละยันแต่มันตาย แพ่งแต่ขี้งแพ่งแต่ร่างกายนี่ยันแต่มันตาย กลัวแต่มันจะตายแล้วร่างกายนี่แพ่ง ร่างกายถ้ามันโง่ก็เป็นกันเลยสิเพราะมันฉลาดแล้วโอ้ยมันไม่อะไรร่างกายนี่นะมีแต่ทุกข์กับโทษเท่านั้นแหละ มันให้ทุกข์ให้โทษแก่ไปเท่าไหร่ก็ยิ่งทุกข์ยิ่งโทษกินเท่าไหร่มันก็ยิ่งแก่ ให้กินดีเท่าไหร่ก็แก่เข้าไปทุกวันแก่ก็ไปทุกวัน ให้กินดีเท่าไหร่ก็ตาบอดหูหนวกเข้าไปทุกวันทุกวัน เนื้อก็เหี่ยวหนังก็ยานผมก็งอกฟันก็หักแล้วบัดนี้จะทำยังไงดีล่ะ ง่อยก็ค่อมเข้าไปทุกวันทำไงล่ะ แข้งขาก็ไปบ่ได้ เดินไม่ได้ไปบ่ได้บ้าบ่เป็นล่ะบัดนี้คานขี้โกงไปบ้าอยู่แล้วเพื่อน มันเป็นอะไรล่ะล่ะทำยังไงมันก็ไม่ดีสักอย่างหรอกเพราะร่างกายนี้มันไม่ดีมันไม่ได้ดีอะไรเลยแต่เราก็รักมันเสียจังเลย อันนี้ล่ะสิทนุถนอมมันเสียจังเลย แต่มันก็ไม่ได้ดีอะไรกับเราเลยนะมันมีแต่ให้ทุกข์ให้โทษ ให้มันดีเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ดี มันมีแต่ทุกข์กับโทษนี่แหละร่างกายได้เห็นความจริงของร่างกายนี้ มันถึงเบื่อถึงหน่ายก็อยากเข้าสมาธิเข้าฌานอยากไปพ้นจากร่างกายนี้แต่มันก็ไปไม่ได้ก็เข้าฌานอยู่ เข้าฌานแล้วก็ยังพ้นจากร่างกายนี้บ้างชั่วครั้งชั่วคราวไป นี่อะไรเห็นร่างกายนี่น่าเบื่อน่าหน่าย เห็นเป็นทุกข์เป็นโทษหันยังบ่พอเจ็บหลังปวดเอวเจ็บแข้งปวดขาเจ็บหัวปวดท้อง โรคมะเร็งเบาหวานความดันมันสุมมาใส่ไห้บดนีหนักเหนื่อยเมื่อยเพลียอยู่ซื่อๆก็หนักยืนก็ทุกข์นั่งก็ทุกข์เดินก็ทุกข์นอนก็ทุกข์ เหตุใดมันบ่ทุกข์อยู่ท่าไหนมันไม่ทุกข์ก็ร่างกายนี้มันทุกข์ให้ดีเท่าไหร่ รักษามันดีเท่าไหร่มันก็ทุกข์คือจะทำยังไง จะทำยังไงกับมัน เพราะร่างกายที่มันเป็นอย่างนี้ให้เข้าใจอย่างนี้นะความจริงเป็นอย่างนี้ทีนี้เราไม่รู้จักความจริงก็ไปหลงมัน หลงร่างกายนี่แหละ มันโง่เลยทีเพราะมันไม่มองเข้ามาว่ามันเป็นมีให้เอาแต่ทุกข์มาให้